โอเควันนี้นะครับผมจะมาขับมอเตอร์คอร์สครั้งแรกในะชีวิตนะครับะจะขึ้นเขาปงดินดันนะครับกับพี่ๆนะฮะมืออาชีพนะฮะทันนี้แข่งจริงถ้วยพระราชทานมาแล้วประมาณ3 3 0 4 0่ถ้วยนะฮะแต่เป็นถ้วยยิงปืนโอ้โห น่ะน่ะดูดิมันไม่ได้ตรงไหน,นไเหนี่นนนยนะตอข้ามแหาเห็นเห็นมือพี่โอ๋ไหมไม่จับคัดเลยเห็นปะ ไอ้ก้อนนี้ยผมไม่ได้พัเลยบิดอา never gonna give you up สำหรับทริปป่องดินดำรอบนี้นะครับเป็นไปด้วยความยากลําบากนะฮะสำหรับมือใหม่นี่เขาบอกว่าอันเนี้ยเบาสุดแล้วแต่ผมรู้ว่ามันโคตรยากเลยก็ผ่านไปได้แบบทุลัทุเลขาขึ้นนี่โหดมากขาขาลงนี่ถือว่าสนุกกำลังดีกำลังโอเคตอนนี้มาเอารถเก็บแล้วะฮะก็ทริปหน้าจะไปไหนไม่รู้เดี๋ยวให้เขาพาไปเจ <G ül üyor> อรครับ